โอ้ย
โอ้โหหน้าเต็มมากเลยลูก
เอาเอามุมนี้ก่อน
ทั้งเจ็ดทั้งอันนี้
<laughs> เอามุมนี้ก่อน
โอ้ยขอโทษค่ะ
เอาคนใกล้ๆคนใกล้ๆถอดเสื้อแล้ว
รับโลดจ้าแม่แห้งอยากให้รับรับแน่ลูกรับแน่รับแน่แม่ไล่ไปโลดไล่หาลูกชายเขาเลยแต่แม่อยากเบิ่งลูกชาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแพนแพนก่อนว่ามีใครมาบ้าง
รักษาให้กันรักษาให้กัน
ของ
ตัวนี้ก็สวย
เดี๋ยวมาเขาวันที่สิบห้าสิไปบ่จะไปพ่อกันเด้อ
ตอนนี้ก็วัยรุ่นเขากำลังฮิต
สิบห้าที่ดีว่า
กางเกงเสื้อ
ซ้ายเขาสิฝากมา
จ้าจ้าเขาบอกน้องๆกินในรถ
พิซซ่า
เขากันกิน
ซื้อซื้อพิซซ่ามาฝาก
น้องเดียวจัดหนักๆเลยนะแม่รออยู่นะ
นี่ได้ถ่ายไปเรื่อยๆใช่ไหม สี่ร้อยสิบสี่คนเนาะ
แม่เขา
นี่ให้ดูชัดๆ
พี่เล่นไปยัง
โอ้ยให้ดูชัดๆนะคะให้ดูชัดๆนี่ค่ะหล่อไหมคะ
อยากเห็นมาก
หล่อทุกมุมนะคะ นี่ ตากล้องตากล้องจำเป็น
ซ้ายเขารอน้ำเสร็จก็แมนเอาซูมไป
Close
ใกล้ๆเลยแม่
close up close up นี
มาเด้อมาเด้อมาเบิ่งลูกซ้ายเขาเกือบห้าร้อยละเห็นบ่ขอให้ถึงห้าร้อยนะแม่เด้อแชร์ให้ถึงห้าร้อยนะจ้า
่
อ๋อยืน
แชร์ให้ถึงห้าร้อยนะคะเป็นกำลังใจให้ลูกชายค่ะ
เข้ากันสไตล์มาก
อะไร
กำลังใจให้บอสนกพงศกรของพวก
เนาะเข้ามากเลย สีนี้ก็เนาะไม่ต้องแจ่มมากสวย
มาดูหนุ่มโอป้าพระเอกหมอลำของพวกเราค่ะ
ได้สิยังมาเด้อไอ้วิวถ่าย
ย่ามันแต่ใส่
เนี่ยทำเป็นเดินลงมาจากเดินลงมาจากบันได ลบลบน้อยเดี๋ยวเดินลงมาจากบันไดนะคะ
ว่าตัวอย่าง
ยัง เดินแบบเดินแบบ Action
สวัสดีค่ะลูกชายเราเดี๋ยวเราก็ทำเป็นแบบเต้นอยู่ลูกชายเรา
เอ๊ะเราจังเลย